ย้อนกลับไปในสมัยม.ต้นนะครับผมคบกับแฟนคนหนึ่งนะสมัยนั้นคือเวลาผมคบกับใครเนี่ยหรือผู้หญิงคนไหนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมจะจินตนาการถึงอนาคตที่เราจะใช้ร่วมกันนะครับผมจะคิดไปถึงการแต่งงานเลยนะซึ่งมันก็เป็นปกติของ puppy love นะครับหรือว่าเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบว่ามีแฟนครั้งแรกหรืออะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าคนนี้เป็นแฟนคนที่4ของผมนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมนึกถึงแบบงานแต่งงานแบบล่วงหน้าไปเป็นปีเลยนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมอยากทำเพื่อเขาตอนนั้นก็คือการออกกำลังกาย เพื่อที่จะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองเพราะตอนนั้นผมผอมไง กีฬาแรกที่ผมรู้จักนะครับก็คือ Street Workout หรือว่า Calisthenics นะครับซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าคืออะไรก็คือมันเป็นการออกกำลังกายโดยใช้ body weight ซะส่วนใหญ่ หรือว่าการที่แบบโหนบาร์นั่นแหละง่ายๆก็คือ ตัวของ Calisthenics หรือว่า Street Workout เนี่ยครับมันก็จะแบ่งไปด้วยการที่แบบว่าพวกที่เล่นโดยการ add weight เพื่อแบบแข็งแกร่งขึ้นหรือว่า strong ขึ้นกับสายที่แบบว่า freestyle ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจะเป็นสาย freestyle มากกว่าผมก็จะเล่นท่าที่แบบว่าหมุนตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระโดดขึ้นบาร์อะไรประมาณนี้เนาะครับซึ่งมันไม่ได้สร้างกล้ามเนื้ออะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า มันดีกว่าที่เราไม่เล่นใช่ไหมล่ะส่วนใหญ่แล้วผมก็จะดึงข้อหรือว่า dip ซะส่วนใหญ่ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ร่างกายผมก็เปลี่ยนไปได้ในทางที่ดีขึ้นนะครับซึ่งผมออกได้ประมาณ 4-5 เดือนละ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาบ้านครับกลับมาบ้านแล้วก็ถ่ายรูป before after เนาะส่งให้แฟนผมดูสิ่งที่ผมได้รับก็คือ เขาบอกว่าผมผอม <laughs> ก็ยังผอมอยู่ดีอะแล้วก็เติม555ใน message นะสมัยนู้นเขาจะพูดกันอย่างเงี้ยแหละก็แบบก็ยังผอมอยู่ดีอะ555คุณลองจินตนาการความรู้สึกของผมที่ผมได้ยินได้เห็นแบบนั้นอะ ได้เห็นจากคนที่ผมรักตอนนั้นคือแบบถือว่ารักมากคนหนึ่งเลยนะ แล้วเขาบอกว่าผมยังผอมอยู่555ทุกๆอย่างทุกๆความฝันที่ผมตั้งไว้ตอนนั้นที่ผมอยากได้ยินจากเขาคือแบบว่าเฮ้ย คุณแฟนเก่งยังวะ เธอเก่งยังวะทำไมเธอทำได้อะไรประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมแบบ ผมอยากได้ยินอะผมอยากเห็นข้อความนี้เด้งออกมาขึ้นมาในโทรศัพท์แต่สิ่งที่ผมเห็นคือก็ยังผอมอยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งมันอาจจะเป็นโจ๊กก็ได้ใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นแบบเขาล้อผมเฉยๆหรือว่าแบบแค่แกล้งกันเฉยๆแต่ว่าผมจริงจังมากตอนนั้น ผมปิดโทรศัพท์แล้วผมก็เข้าห้องน้ำครับ ล็อกประตูแล้วก็ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำผมเป็นคนที่ร้องไห้แล้วไม่อยากให้คนในครอบครัวเห็นอย่างพ่อหรือว่าแม่ผมอะไรเนี่ยผมไม่อยากให้เห็นเพราะว่าผมรู้สึกว่า <sighs> การที่แบบน้ำตาไหลจากลูกผู้ชายคนนึงมันเป็นการแสดงความอ่อนแออะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเนาะเพราะผู้ชายอย่างเรามันก็ร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดานะเราร้องไห้กันเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่า ตอนนั้นคือผมเสียความรู้สึกมากแล้วก็ร้องไห้แล้วคือแบบเวลาผมร้องไห้ผมชอบให้เปิดก๊อกน้ำแล้วก็ให้แบบน้ำมันอยู่ตรงมืออะไรเนี่ยเวลาร้องไห้แล้วก็ลูบหน้าตัวเอง ผมมองตัวเองในกระจกครับแล้วก็บอกตัวเองว่านี่เหรอวะสิ่งที่กูพยายามมาแบบหลายๆเดือนอะ นี่เหรอวะคำตอบที่เราได้ ผมเสียใจมากแล้วผมก็ร้องไห้ แล้วหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นก็คือ ผมบอกเลิกเขาไป เป็นการบอกเลิกครั้งแรกของการเป็นเด็กมัธยม เด็กมัธยมคนหนึ่งที่ไม่เคยบอกเลิกใครเลยครับ ส่วนใหญ่แล้ว ผมเป็นคนที่รักษาน้ำใจอีกฝั่งมากผมจะไม่บอกเลิกใครเลยจนกว่าเขาจะบอกเลิกผมไม่ว่าเราจะหมดรักเขาแล้วหรืออะไรก็ตามผมรู้สึกว่า ผมแค่เกรงใจ เฉยๆผมรู้สึกว่าผมรักษาหัวใจของเขา นั่นเป็นครั้งแรกที่ผม บอกเลิกแล้วผมไม่สนใจคำว่าแคร์อะไรเลยเพราะว่า คุณลองจินตนาการดูนะครับความรู้สึกผมตอนนั้นคือ ผมแย่มากๆคุณลองจินตนาการว่าคุณเป็นผู้ชายคนหนึ่ง สิ่งที่คุณชอบแล้วกันผมจะจินตนาการว่าคุณสร้าง โดมิโนหรือว่าคุณแบบตั้งขวดน้ำมาเป็นแบบว่าให้มันสูงๆอะอะไรก็ได้ที่คุณตั้งใจต่อเลโก้หรือว่าอะไรให้มันแบบที่คุณรักอะ คุณเข้าใจเนาะคุณเป็นผู้ชายหรือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่คุณเคยต่อเลโก้นานๆหรือว่าทำอะไรนานๆเนี่ย แล้วคุณทำมันสำเร็จแล้วคุณตั้งโชว์มันไว้แล้วสุดท้ายคนเหี้ยอะไรไม่รู้มาเตะของคุณอะ แล้วมันล้มลงไปแล้วมันแตกสลายหมดเลย ความฝันความพยายามที่คุณพยายามมาเขาทำลายคุณเพียงแค่วินาทีเดียว แล้วคุณลองจินตนาการถึงความรักระหว่างคู่สองคนนี้สิอีกคนหนึ่งพยายามอย่างหนัก พยายามมาหลายเดือนพยายามมาหลายปีกับอีกคนนึงไม่ทำอะไรแล้วมาแค่วินาทีเดียวแล้วมาทำลายมันทิ้ง ผมเลยมองว่าความรักของเรามันเป็นไปไม่ได้ผมบอกเลิกเขาแล้วผมก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงแต่ผมก็อยากจะบอกว่า อย่าไปทำแบบนี้กับใคร สิ่งแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ซึ่งข้อคิดที่ผมอยากจะบอกก็คือเวลาใครที่ทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จอะผมอยากให้คุณอะชมเขาบ้าง ผมเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตนะ เอายกตัวอย่างผมง่ายๆคือผมลงรูป body transformation ของผมไปเนาะ หลายคนก็จะชอบคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมึงเล่นขาบ้างเฮ้ยขามึงเล็ก เฮ้ยกูพยายามอยู่เพื่อนกูก็เล่นขาทุกวันกูเล่นขาตลอดแต่มันไม่ได้ใหญ่ไง มันไม่ได้ใหญ่แบบว่าโอ้โหใหญ่แบบเห็นได้ชัดอะกูเล่นเว้ย ไอ้เหี้ยกูลงรูปกูภูมิใจในตัวกูเหี้ยร่างกายกูเปลี่ยนได้ส่วนบนกูดีอะกูอยากโชว์อะ แต่มึงมาคอมเมนต์ว่าขากูเล็กไอ้เหี้ย ความภูมิใจที่กูลงรูปนั้นไปแม่งหายหมดกูอยากจะกดรูปนั้นลบทิ้งไปด้วยซ้ำ ผมเห็นในโลกออนไลน์ที่แบบว่าเห็นคนประสบความสำเร็จครับหรือดาราเนี่ยเขาซื้อรถคันใหม่เขามีลูก หรือว่าอะไรก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จอะผมเห็นคอมเมนต์คนเราเนี่ย พิมพ์ไปว่า รวยทำอะไรก็ได้ ขอบคุณสำหรับข้าวสารครับ ผมนี่แบบว่า คนเราไม่เคยหัดยินดีกับความประสบความสำเร็จของใครสักคนเลยเหรอวะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆนะเว้ย การที่เรา grateful ในสิ่งที่คนอื่นประสบความสำเร็จอะ นั่นคือสิ่งแบบมันคือคุณสมบัติหนึ่งของการเป็นผู้นำเลย ถ้าคุณอยากเป็น leadership หรือว่าคุณอยากเป็นผู้นำเนี่ย คุณต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมความสำเร็จของคนอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก เวลาที่เพื่อนของคุณลงรูปว่าซื้อรถคันใหม่ มีแฟนแล้ว หรือว่าได้กินอาหารที่แบบหรูๆหรืออะไรเนี่ย อย่าไปอิจฉาเขา จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้หรอกนะ คนเรามันก็อิจฉาตลอด แต่ว่า ถ้าเราคิดสิ่งที่เราจะคอมเมนต์ดีๆไม่ได้อะ สิ่งที่เราควรทำคือหุบปาก สิ่งที่เราควรทำคืออยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไร แล้วไปหาทำอะไรที่มัน productive ที่มันดีต่อชีวิตคุณ คุณไม่ต้องสนใจเขาก็ได้ เขาลงความสำเร็จของเขา ความภาคภูมิใจของเขา ถ้าคุณไม่คิดที่จะชื่นชมเขา ก็ควรทิ้งไว้เงียบๆ นั่นคือคุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นผู้นำที่ดีเลยครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีถ้าคุณอยากเป็นผู้นำ ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางของการพัฒนาตัวเองแล้ว นั่นคือคุณสมบัติที่คุณต้องมี ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าเพื่อนคนหนึ่งของกำลังพัฒนาตัวเองร่วมไปกับคุณอะแล้ววันหนึ่งแบบ ออกกำลังกายแล้วร่างกายเขาเปลี่ยนแปลงไปได้ดีมาก แล้วเขาลงรูปของเขา คุณคิดว่าการที่เขาอัปโหลดรูปนั้นไปเนี่ย เขาภูมิใจไหม แน่นอนว่าเขาต้องภูมิใจใช่ไหมครับ กว่าเขาจะลงรูปรูปหนึ่งได้ในอะไรก็ตามเนี่ยเขาในหัวของเขาคือเขาอยากลงเพื่อจะโชว์สิ่งดีๆ สิ่งที่เขาภูมิใจให้คนอื่นดูอยู่แล้ว แล้วการที่คุณไปคอมเมนต์แย่ๆ มันเหมือนทำลายความรู้สึกเขาที่แบบเขาตั้งใจจะลงอะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับผม ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า ชื่นชมกับเพื่อนๆอะไรของเขาอยู่แล้ว หรือว่ารู้สึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นอยู่แล้ว ผม respect คุณเว้ย แต่ถ้าคุณไม่เป็นอย่างนั้น คุณแบบเคยทำแบบนั้น หรือว่ายังไม่เคยรู้สึกว่าเราอยากจะ ยินดีกับเพื่อนของคุณ ผมมองว่านี่เป็นคลิปที่ดีที่คุณจะลองดูนะครับ ลองทำดู ครั้งแรกมันอาจจะดูแปลกๆ มันจะดูแบบว่าอะไรวะเฮ้ยทำไมกูต้องมาชมเพื่อนกูวะ ทำไมวะ ต้องมายินดีกับความสำเร็จของคนอื่น มันรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ มันรู้สึกแปลกๆที่เราจะโทรหาใครสักคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเรามายินดีอะไรกับเขาเนี่ย มันรู้สึกแปลกๆ ซึ่งโอเคผมเข้าใจได้ แต่นั่นเพราะว่าเรายังไม่เคยชินกับการที่เราชื่นชมกับความสำเร็จใครสักคนหนึ่ง สิ่งที่เราต้องทำคือฝึกครับ แล้วผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันนะ คือเพื่อนผมตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะโทรไปแบบยินดีกับเขาก็คือมี2คนก็คือเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาเพิ่งทำบ้านเสร็จนะครับกับอีกคนนึงคือสอบผ่านเนติบัณฑิต สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเนติบัณฑิตคืออะไรนะครับสำหรับคนที่จบนิติศาสตร์แล้วคือแบบอยากเป็นอัยการผู้พิพากษาเนี่ยเราจะต้องเรียนเนติบัณฑิต ให้จบนะครับซึ่งเนติบัณฑิตมันมี4ขาใช่ไหมเพื่อนของผมตอนนี้มันผ่านไปขาหนึ่งละมันก็เหลืออีก3ขาซึ่งมันเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของมันนะ แล้วสักพักมันอาจจะเปลี่ยนสายงานแล้วไปเก็บคดีอย่างที่หลังแล้วก็ไปเป็นสอบเป็นอัยการพิพากษาที่หลัง แต่ว่า วันนี้ผมจะมายินดีกับเพื่อนคนนี้นะครับ ก็ มาดูกัน มันไม่ได้ยากอะไรเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าจะรับสายไหมเนาะ มาดูกัน
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่ได้หยุดบ่ ไม่มีไรผมเห็นบ้านสวยเลยโทรมายินดีเฉยเมื่อคืนฝันถึง
นี่ พี่บอกหวยไหมฝันถึงว่าพี่บอกหวยไหม
ฮะ บอกก็เฮียแล้วไม่ถูกสักงวดเลยโอเคพี่ผมโทรมาแค่นี้แหละ
โอเคครับผม
ครับนะ
ครับครับคิดถึงคิดถึง
นะครับ
ครับครับครับดีครับ
ไม่มีอะไรโทรมายินดีด้วยเฉย
เออขอบใจมากเพื่อน
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายตั้งใจทำงาน
โอเคโอเคทำงานแล้ว
โอเค เห็นไหมครับการโทรไปยินดีกับเพื่อนมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ในเมื่อเราแบบเราไม่รู้ว่าเราจะคุยกับมันไงแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันอาจจะแปลกเวลาเราโทรไปยินดีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้ว่าเราฝันถึงมันอย่างที่ผมแต่งไปว่าผมฝันถึงมันมาทุบบ้านอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ฝันหรอกแต่ผมอยากโทรไปยินดีมันแล้วก็ใช่ผมอยากทำคลิปนี้ให้ทุกคนดูด้วย ซึ่ง คุณรู้ไหมว่าหลังจากที่ผมโทรไปเนี่ย ผมเชื่อนะความรู้สึกของเพื่อนของผมสองคนเนี่ย จะ grateful มากจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนโทรมายินดีอะไรบางอย่างกับเขาเว้ยผมเชื่ออย่างนั้นนะ ถึงจะเป็นการโทรสั้นๆแต่มันมีพลังมหาศาลอยู่ในนั้นครับการที่เป็นสิ่ง positive ให้คนอื่นๆนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำ <coughs> ผมหวังไว้แค่นี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่เริ่มที่จะทักหาเพื่อนหรือพูดคุยกับเพื่อนยินดีกับเพื่อนทักไปซะนะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะคุณสามารถพิมพ์ก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องวิดีโอคอลแต่ว่า ระดับเลเวลของผมแล้วนะครับมันต้องวิดีโอคอลอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าแค่เห็นข้อความอ่ะการที่เราได้พูดคุยการที่เราได้ มีสายสัมพันธ์กับเพื่อนนั่นคือสิ่งที่ดีครับ นั่นคือสิ่งที่ดีแล้วการที่เรายินดีกับคนอื่นมันทำให้เรา คิดในสิ่งที่ดีได้มากขึ้นคิดในสิ่งที่มันบวกได้มากขึ้นโอเคนะครับเราควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรจะทำ ไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ